แรงอะ <chuckles>
สวัสดีค่ะมาพบกับพวกเรา
สวัสดีครับผม
Mazda เจ ที ร้อยเอ็ดอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลกินเจนะคะ วันนี้เราจะพาไปแนะนำร้านอาหารเจในจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
อืม
ไปกันเลยค่ะ
วันนี้เดี๋ยวพี่จะเป็นไกด์นะครับ นำทุกคนนะครับไปชมร้านอาหารเจในร้อยเอ็ดของเรานะครับ โดยวันนี้จะมีพระเอกของเราก็คือ ซี เอ็กซ์ ห้า คันนี้นะครับที่จะพาทุกท่าน ไปชมกันครับ
อืม
สวัสดีค่ะ ชื่อนุ่มนิ่มนะคะค่ะเป็นพนักงานร้านขายอาหารเจร้านเมี่ยวซ่านอาหารเจค่ะอยู่ในตัวเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ครับผม อืม
อาหารนะคะซาลาเปาหมั่นโถค่ะค่ะไส้ผักไส้
อันนี้คือทำเองหมดเลย
ทำเองค่ะแล้วก็เป็นสูตรลับของร้านเราด้วยค่ะค่ะแล้วก็จะมีน้ำพริกนะคะน้ำพริกแล้วก็อาหารแห้งค่ะอาหารน้ำก็จะเป็นราดแกงสามารถทานที่นี่หรือว่า
โอ้โห อืม
ใส่ถุงกลับบ้านได้ค่ะค่ะก็จะมีเป็นชุดๆเป็นถุงค่ะเมนูสุดยอดเลยวันนี้ก็นอกจากกระเพาะปลาแล้วก็จะเป็น
อืม
หมี่ซั่วมีมีซั่วหรือมีมีซั่วบอกเฮ้อ มีซั่วออกว่าหมี่ซั่วเนาะ
มีซัว อันนี้ถุงหนึ่งนี่ขายเท่าไหร่ครับเนี่ย
เมนูแนะนำจะเป็นหมี่ซัวนะคะ
สามสิบบาท
ค่ะถุงละสามสิบแล้วก็มี
อ้าวก็เท่าราคาอาหารทั่วไปเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะสามส่วนมากก็จะเป็นอย่างละสามสิบบาทนะคะขนมจีนน้ำยาป่าน้ำยากะทิค่ะมีค่ะแล้วก็มีคะน้าฉ่ายด้วยคะน้าฉ่ายเนี่ยจะเป็นเป็นเมนูอาหารที่ทำยากมาก
อ๋อ
เพราะว่ามีขายแค่ปีละครั้งค่ะนะคะคะน้าฉ่ายเนี่ยทำยากแล้วก็จะต้องคนทำเป็นถึงจะอร่อยค่ะมีผัดเผ็ดค่ะต้มแซ่บค่ะแล้วก็เต้าหู้เต้าหู้ผัดเผ็ดนะคะ แกงมะระนะคะผัดกะเพรานะคะผัดมะเขือยาวนะคะผัดแตงผัดเปรี้ยวหวานนะคะค่ะแล้วก็จะมี
โอ้โห เยอะจริง
เยอะมากค่ะเมนูอันนี้เป็นเมนูทอดค่ะนี่ค่ะเป็นป้ายเมนูของเรา
ๆร้านนี้ยาวถึงตรงนี้เลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะปอเปี๊ยะทอดค่ะมีเห็ดเข็มทองทอดอันนี้เป็นผักผักทอดกรอบนะคะอันนี้เป็นสูตรเฮียติเยาวราชโดยตรงเลยค่ะ
อ๋อ ครับ อ๋อ
อันนี้มาขายแค่ปีละครั้งนะ
แล้วครับ
import จากกรุงเทพเลยนะคะมาขายปีละครั้ง
โอ้โห
ใช่ค่ะนะคะค่ะ
<laughs> เดี๋ยว
ก็ทางนี้จะเป็นแผนกทอดเดี๋ยวเราไปืดูด้านในกันค่ะสำหรับด้านในนะคะมุมมุมนี้ก็จะเป็นมุมอาหารน้ำนะคะก็จะมี
อ ม
ก๋วยเตี๋ยวเกาเหลาบะหมี่เย็นตาโฟซุกี้ค่ะมีหมดเลยครบวงจรนะคะเออมีหมูแดงคือเหมือนเหมือนอาหาร เหมือนอาหารทางโลกปกติเลยนะถึงเป็นอาหารเจมีหมูแดงเจมีลูกชิ้นเจนะมีอะไรอีกคะอันนี้เป็นอะไรนะคะ
เป็นเนื้อตุ๋นค่ะ
เนื้อตุ๋น
ทำจากโปรตีนเกษตร
อ่าทำจากโปรตีนเกษตรนะคะ
โอ้โห
อ่ามีครบเลยใช่นะคะอันนี้จะเป็นบุกนะคะ มองผ่านๆจะเหมือนผ้าขี้ริ้วเหมือนปลาหมึกไปอ่าใช่
ทำจากหัวบุค่ะ
ใช่หัวบุกค่ะ
อื ม
คือมีครบวงจรค่ะ
สุดยอด
โอ้ยมุมนู้น
อ่ะเรื่องส้มตำ
แซ่บๆค่ะ
ประจำ
ครับ
ตำไทยตำลาวตำมั่วตำซั่วตำถั่วตำทะเลตำป่าอเมซอน
ผมมีคำถามคำถามหนึ่งครับ
ได้
สงสัยปลาร้านี่เจหรือเปล่าครับ
ปลาร้า
เจด้วยเหรอครับ
อยู่ในไหเลยค่ะแม่นาค
โอ้
ไหแม่นาคน้อย
สุดยอด
ค่อยๆนะคะอย่าเปิดแรง
อ๋อเปิดแรงฮะ
เดี๋ยวกลิ่นออกมา
โอ้ปลาร้ายังเจนะครับเนี่ยคือเจทุกอย่าง
อันนี้ใช้ถั่วเหลืองในการหมักแทนเนื้อปลา
อืม
ค่ะใช้ถั่วเหลืองในการหมักแทนเนื้อ
แล้วเรื่องกลิ่นเรื่องรสชาติก็ เหมือนกัน
เอาให้เอาให้เนื้อธรรมดาได้
โอ้โหสุดยอด
บางคนบอกว่าส้มตำเจแซ่บนัวกว่าส้มตำทั่วไป
อันน่ะแหม
แซ่บนัว
ครับผม
ตำไทยตำซั่วตำมั่วตำถั่วตำทะเลตำป่าอเมซอนค่ะค่ะเอาอะไรคะเอาตำมั่วนะคะโอเคค่ะ
โอเค ตำมั่ว
ตำมั่วครกหนึ่งค่ะ
ตำมั่วผมถนัดเลยฮะ
มุมซาลาเปาอ่ะเดี๋ยวจะมาวันนี้ท่านอาจารย์นะคะทำนะคะอาจารย์คะกำลังทำอะไรคะ
ทำซาลาเปาค่ะ
โอ้อันนั้นนวดแป้ง
ซาลาเปาเสียน
ใช่ค่ะอันนี้คือไส้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไส้อะไรคะ
อันนี้ไส้
สังขยาสังขยา
ใช่ค่ะ
ทำไส้อะไรบ้างคะอาจารย์
ทำไส้ถั่วเขียวชาเขียวแล้วก็สังขยาแล้วก็ไส้เค็มไส้ผัก แล้วก็ไส้เผือก
ค่ะ
แล้วก็
โถฟักทอง
มันโถและฟักทองค่ะ
ค่ะค่ะเทศกาลเจปีนี้นะคะก็มีหลากหลายอันนี้ทำพิเศษเลยนะอันนี้นึ่งแล้วค่ะ
อ๋อ
ทานได้เลยชิมเลยจ้ะ
สีสวยไหมคะ
ใช่ไหมครับเนี่ย
ให้ชิมได้ค่ะเชิญเชิญหยิบหน่อย
สุดยอดเลยฮะ
ไส้ผักกับไส้สังขยาชิมเลย
อันนี้ไส้ผักค่ะแต่ยังร้อนๆ
โอ้โหขออนุญาตนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะอันนี้ไส้ผักนะคะ
อืม
ก็จะมีเห็ดมีเห็ดมีอะไรบ้างคะ
มีเห็ดหอม
เห็ดหอม
มีแครอท
แครอทค่ะ
โอ้โห
กะหล่ำกะหล่ำนะคะเห็ดหูหนูอ่า
อ่าแล้วคนดูนะครับเขาอยากจะโทรสั่งซื้ออย่างเงี้ยครับมีช่องทางไหนได้บ้าง
ค่ะสำหรับช่องทางนะคะโดยโดยส่วนมากส่วนใหญ่ก็คือมาทานที่ร้านนะคะแต่ถ้าสมมติบางท่านก็ไม่สะดวกมาก็สามารถสั่งผ่านแอปพลิเคชันแอนได้ค่ะมีแบบเป็นแอปพลิเคชันด้วยก็จะสะดวกสบายมากขึ้น
สุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวทางมาด้าขอมอบ อันนี้เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์จากมาด้า เจ ที ร้อยเอ็ดนะครับผมขอมอบให้
สเปรย์อันนี้
ครับผม
นึกว่านึกว่าที่ฉีดเข้าปากฆ่าเชื้อ
ไม่ใช่ครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตมอบให้เลยนะครับร้านต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปอีกร้านหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ทางอีกฟากหนึ่งของร้อยเอ็ดเลยครับผมไป
เห็นไหม
โอ้นี่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะ
คือมันได้คือมันจะได้ยินเครื่องดนตรีทุกชิ้นเลย
โหเบสนุ่มมาก
ใช่ไหม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านอาหารเจอิ่มทิพย์นะคะ ตลาดหนองแคนนะคะ โอเค วันนี้
ค่ะ
ร้านของเรานะคะ มีเมนูอะไรบ้างคะ
อ๋อ วันนี้ใช่ไหมคะ เราจะมีทั้งอาหารที่ตักนะคะ เป็นอย่าง ๆ กับอาหารตามสั่งนะคะ
ค่ะ
อย่างวันนี้เมนูจะเยอะมากเลยค่ะ จะมีตั้งแต่ดู ดูในตู้เลยก็ได้ค่ะ
อ๋อ
จะเป็น
จะมีในส่วนของโซนทานที่ร้านแล้วก็สามารถ
หิ้วกลับบ้านได้ใช่ค่ะ
ห่อกลับบ้านได้ด้วยนะคะถ้าเป็นกลับบ้านก็จะเป็น
ก็จะเป็นถุงใช่ค่ะ
ถุงแพ็คไว้ให้เรียบร้อยเลยอ่า
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะถ้างั้นเดี๋ยวมาดู
ค่ะ มาดูเมนูอาหารด้านหน้าค่ะ
ข้างด้านในค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นอาหารตักนะคะ เป็นถุง ๆ ค่ะ ก็จะมีประมาณเป็นพวกผัดนะคะ เป็นพวก เป็นพวกผัด แล้วก็เป็นพวกน้ำพริกนะคะ เป็นพวกของจืดนะคะ พวก
อืม
เต้า เอ่อ พะโล้ พวกต้ม เอ่อ ต้มจับฉ่าย ผัดผักรวม
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นพวกป่นปลา
ค่ะ
อาหารพวกทั้งไทย ทั้งอีสาน ทั้งจีน
เรียกได้ว่าหลากหลายเหมือนกับข้าวปกติเลยนะคะ
ค่ะ หลากหลายมากใช่ค่ะด้านนู้นก็มีค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นพวกโปรตีน
อ๋อเป็นพวกทอดต่าง
ใช่ค่ะของทอด ใช่ค่ะ แล้วก็มีพวกแหนมเห็ดค่ะ
ๆโอ้ยมีแอบเห็นมีมีห่อหมกด้วยอ๋อ
ห่อหมกใช่ค่ะวันนี้มีห่อหมกด้วยค่ะ เม เมนูเราจะเปลี่ยนไปทุกวันน่ะค่ะแล้วก็มีส้มตำนะคะ
อ๋อ
มีส้มตำด้วยค่ะ
ส้มตำ
วันนี้เป็นข้าวหมกไก่ มีบ๊ะจ่าง
โอ้มีข้าวหมกไก่ด้วย
ผัดหมี่ซั่วใช่ค่ะ เยอะมาก
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อดูดูไก่
ค่ะ ดูไก่ อันนี้เป็นทำจากเห็ดนะคะ
ไก่ของเรา
เห็ดชุบแป้งทอดค่ะ
อ๋อทำจากเห็ด โอ้น่าทานมากๆเลยนะคะ
ค่ะน่าทานมากเลย
อันนี้เรียกว่าเมนู
บ๊ะจ่าง อันนี้เป็นหมี่ซั่วค่ะปีหนึ่งจะทำครั้งหนึ่งเฉพาะเทศกาลทานเจค่ะ
อาม่าจ่าง หมี่ซั่วก็มี อืม อ๋อ โอเคค่ะ
ร้านเราจะเปิดทุกวัน
ค่ะ
ถ้า ถ้าเป็นเปิดตลอดปีเลยค่ะถ้าเป็นวันธรรมดาจะเปิดจันทร์ถึงวันเสาร์
ค่ะ
หยุดวันอาทิตย์
อ๋อหยุดแค่วันเดียวค่ะ
ใช่ แต่ถ้าเป็นเทศกาลเจเราจะเปิดจนถึงค่ำ เปิดทุกวันเลย
ประมาณเริ่มเปิดตั้งแต่กี่โมงคะ
หกโมงเช้า
หกโมงเช้าจนถึง
ถึงประมาณสองทุ่ม
อ๋อ
ค่ะ
โอเค
ที่นี่จะเป็นร้านเจเปิดขายตลอดปี
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือนอกจากเทศกาลแล้วก็คือสำสำหรับคนที่แบบไม่ไม่ทานเนื้อคือทานเจอย่างเดียวก็คือทานได้ไปตลอดเลยใช่ไหมคะ
ทานได้ ใช่ใช่ค่ะขายทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์
อ๋อ
ค่ะ
โอเคค่ะถ้ายังไงอ่าบอกเส้นทางเผื่อสำหรับคนที่ไม่รู้จักค่ะว่าเราจะสามารถมาที่ร้านนี้ยังไงคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ก็คือจากสี่แยก สี่แยกตรงโรงเรียนเมืองนะคะ
ค่ะ
เราตรงมาเลยค่ะ ร้านจะอยู่ด้านซ้ายมือค่ะ
ก็คือป้ายสีเหลืองเด่นๆเลยใช่ไหมคะโอเคถ้ายังไงก็ช่วงเทศกาลกินเจนี้นะคะอย่าลืมแวะมาที่ร้าน
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ อาหารเจอิ่มทิพย์ค่ะ
โอเคค่ะสาขาตลาดน้องแคน
สาขาตลาดหนองแคนค่ะ
โอเค
วันนี้นะครับผมก็รีวิวแนะนำก่อนนะครับผมครบสองร้านเรียบร้อยแล้วนะครับผมในร้อยเอ็ดนะครับผมถ้าชอบร้านไหนนะครับผมมาเยี่ยมชมมาลองชิมอาหารประจำร้านได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ